สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นบทที่สามนะคะ ก็คือเรื่องทศนิยมนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวถ้าเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป <coughs> เข้าเรื่องอ่าเข้าบทที่สามกันก่อน เนื้อหาในส่วนของบทที่สามนะคะ เรื่องทศนิยมก็จะมีอยู่ด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะ การเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมสองการหารทศนิยมสี่อ่าสามการแลกเปลี่ยนเงินตรา แล้วก็สี่ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหา ทศนิยมนักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วนะคะ บวกลบคูณใช่ไหมคะเคยเรียนมาแล้ว ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า เมื่อเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือจุดประสงค์นะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ หาผลหารของทศนิยมที่ตัวหารและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งสองนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกการลบการคูณและก็การหารทศนิยมสามขั้นตอนได้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์นะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราเริ่มนะคะ จะไปสู่เรื่องทศนิยมนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ ในการเตรียมความพร้อมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทบทวนเรื่องเดิมๆที่นักเรียนเคยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ให้เขียนนะคะในรูปทศนิยมนะคะ เดี๋ยวครูให้เศษส่วนมานะคะ แล้วเราก็มาเขียนในรูปของทศนิยมพร้อมกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เศษหกส่วนสิบเราจะเขียนในรูปทศนิยมได้ก็คือ ศูนย์จุดหก นะคะสองเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเขียนในรูปทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สามเศษสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยเขียนในรูปทศนิยมได้ สามจุดเจ็ดห้า และสี่ เศษหกสิบเอ็ดส่วนหนึ่งพันอยู่ในรูปทศนิยมคือ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่ง ทีนี้ถ้าเรียนดูเนี่ย มีส่วนร้อยส่วนสิบแล้วก็ส่วนพัน โดยถ้าเป็นเศษส่วนที่อยู่ในรูปของส่วนสิบทศนิยมของเราจะมีแค่หนึ่งตำแหน่งนะคะ ส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ถ้าเป็นส่วนร้อยนะคะ ส่วนร้อยทศนิยมของเราจะมีสองตำแหน่งนะคะ และส่วนพันทศนิยมจะมีสามตำแหน่งนะคะนักเรียนจำตรงนี้นะคะ เป็นความรู้เดิมที่เรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ส่วนสิบทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ส่วนร้อยทศนิยมสองตำแหน่ง แล้วก็ส่วนพันทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ เราจะเรียนกันแก้ทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ อันนี้แปลงกลับนะคะ เดี๋ยวให้ทศนิยมมาแล้วก็เขียนในรูปเศษส่วนนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด ถ้าเราดูเนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งถูกไหมคะ ถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าต้องอยู่ในรูปของส่วนอะไรคะ ส่วนสิบนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ก็คือเศษแปดส่วนสิบนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด นะคะ อันนี้ทศนิยมสามตำแหน่ง ถ้าเป็นสามตำแหน่งก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของอ่าเศษส่วนที่เป็นส่วนด้วย หนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ตัวเลขข้างหน้านะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้เราไม่จำเป็นอ่าที่ต้องเขียนก็ได้นะคะ พอเป็นในรูปของเศษส่วนนะคะ เพราะว่ามันเป็นศูนย์อยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ แต่ให้รู้ไปว่าถ้าทศนิยมสามตำแหน่งแบบนี้นะคะ พอเราแปลงให้เป็นอ่าเศษส่วนนะคะ ตัวส่วนของเราต้องเป็น หนึ่งพัน นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ห้าจุดห้าห้า นะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น ห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย นะคะ หรือเราอาจจะเขียนเป็นจำนวนคละก็ได้นะคะ ทศนิยมอ่ะตรงนี้นะคะก็เป็น จำนวนเต็มนะคะ ก็คือห้านะคะ เราก็จะเขียนเป็นรูปของจำนวนคละก็คือห้าเศษห้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เราสามารถเขียนได้สองแบบด้วยกันเราจะเขียนเป็นเศษเกินก็ได้ หรือเขียนเป็นจำนวนคละก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ สามจุดศูนย์ห้า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้เป็น สามร้อยห้า ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ หรือ เราอาจจะเขียนเป็นเศษสาอ่ะไม่ใช่สามเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยก็ได้นะคะ อันนี้ครูไม่ได้เขียนมา โอเคเดี๋ยวครูเขียนให้นะคะ หรือ สาม เศษห้า ส่วนหนึ่งร้อยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นอ่าหนึ่งตำแหน่งอ่า สองตำแหน่งนะคะ ก็คือส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ ต่อไป ไปดูข้อต่อไปเออมันก็ไม่ลบให้ด้วยเนาะ อันนี้นะข้อข้อที่สามนะคะ เราจะเติมตัวเลขแสดงนะคะใน ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สิบสองจุดห้า คูณอะไรไม่รู้ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้เดี๋ยวขอสุ่มถามเป็นรายบุคคลก็แล้วกันนะคะ สิบสองจุดห้า คูณอะไรได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ให้เติมลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถามคนแรกก่อนเลยถามลาเต้ค่ะ ลาเต้คะครูควรจะเติมตัวเลขใดลงในช่องสี่เหลี่ยมคะ เวลาครูถามตอบด้วยนะคะ เพราะพยายามจะถามคนที่ไม่ค่อยได้ตอบบ้างนะคะเพราะว่าคนที่ตอบอยู่ซ้ำๆก็จะเป็นคนเดิมๆนะคะเรียกครั้งเดียวเขาก็ตอบแล้วนะคะเปลี่ยนคนบ้างนะคะเอาตอบกาลาเต้เติมอะไรดีคะ
สิบครับ
อ่าลาเต้บอกว่าเติมสิบนะคะเรามาดูเฉลยกันว่าเติมสิบหรือเปล่า อ่านี่เลยเติมสิบนะคะเก่งมากนะคะลาเต้อ่าเยี่ยมเลย สิบสองจุดห้าคูณสิบเห็นไหมคะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถ้านักเรียนดูง่ายๆเลยนะคะทศนิยมของเราคือหนึ่งตำแหน่งถูกไหมคะ แล้วตัวคำตอบนะคะเขาเท่ากับไว้เนี่ยเขาเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่าดังนั้นเราเลยคูณด้วยสิบนะคะเดี๋ยวไปดูข้อที่สอง อะไรไม่รู้แต่คูณด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับเจ็ดสิบเก้านะคะ ต่อไปขอถาม อ่ะครูจะถามคนที่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พูดบ้างนะคะอ่ะถามชลิดานะคะ เติมอะไรดีลูก
ศูนย์จุดเจ็ดเก้า
อ่าเพื่อนบอก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เยี่ยมมากเก่งมากค่ะเราจะเติมได้คือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะคะคูณสิบเออไม่ใช่คูณหนึ่งร้อยนะคะเท่ากับเจ็ดสิบเก้านะคะอันนี้นักเรียนสังเกตได้เลยมันคูณด้วยหนึ่งร้อยแปลว่าทศนิยมของเราก็ต้องเป็นอะไรคะสองตำแหน่งถูกไหมคะไปดูข้อต่อไป หนึ่งพัน คูณอะไรเท่ากับยี่สิบแปดนะคะเดี๋ยวขอถาม ขอถามเนี่ยระหว่างที่ครูเนี่ยหาคนอยู่เนี่ยครูก็ให้นักเรียนเนี่ยได้คิดไงได้คิดเออได้คิดก่อนเว้นช่วงให้ได้คิดบ้างอะไรแบบนี้ อันนี้ขอถามปนดค่ะปนดปนด เติมอะไรดีลูก ปนดคิดได้ยัง
ศูนย์จุดศูนย์สองแปดครับ
อ่า ศูนย์จุดศูนย์สองแปด เยี่ยมมากเก่งมากค่ะ หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด เห็นไหมคะเข้ากับยี่สิบแปดนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนดูหลักๆเลยเห็นไหมถ้าคูณ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอ่ะคูณด้วยสิบถ้าคูณด้วยร้อยเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคูณด้วยพันก็ทศนิยมสามตำแหน่งนะคะอันนี้เป็นการเติมตัวเลขนะคะเติม ค่าในตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะทีนี้เดี๋ยวไปต่อเลยอันนี้เราแสดงวิธีการหาผลลัพธ์นะคะข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนสิบคูณสิบห้านะคะ อันนี้เราก็คิดง่ายๆเลยนักเรียนเคยเรียนมาแล้วถูกไหมคะ ทีนี้เราก็ดูเลย นะคะตัวไหนตัดทอนได้ตัด ตัวไหนตัดไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดอ่ะถ้าเรียนดูเศษสามส่วนสิบนะคะคูณอยู่กับสิบห้าตัวไหนตัดได้บ้างลูก มีตัวไหนตัดได้บ้าง มีไหม มีตัว อ่าสิบกับสิบห้าเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆมา ใช้อะไรตัดลูก
ใช้สิบ
ไม่ห้า
ไม่ใช่ห้า
อ่าใช้ห้าตัดเยี่ยมมากนะคะเราก็เลยห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบอันนี้ก็ห้าสามสิบห้านี่เราก็ตัดทอนได้แบบนี้เลยนะคะทีนี้เราก็ดูเลย ข้างบนของเราเหลืออะไรคะสามคูณสามส่วนตัวข้างล่างก็เหลือแค่สองถูกไหมคะเราก็จะได้คำตอบเลยก็คือ เศษเก้าส่วนสองนั่นเองนะคะก็
สี่จุดเก้า ห้า
อ่ะ พูดอะไร ทีนี้นะคะเศษเก้า
ได้สี่จุดห้าครู
อ่าได้สี่จุดห้าถูกต้องเยี่ยมมากเราก็แปลงเป็นจำนวนคละได้ สี่เศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมคะแล้วก็หรือเหมือนที่เพื่อนบอกเมื่อกี้นะคะก็คือ สี่จุดห้าก็ได้นะคะอ่าตอบเรียบร้อยนะคะไปดูข้อต่อไป ข้อที่สองเศษหนึ่งส่วนสี่หารเศษหนึ่งส่วนสามสิบสองอ่าเป็นการหารเศษส่วนทีนี้ทำยังไงแล้วการหารเศษส่วนเนี่ย ทำยังไงนะ
กับเศษเป็นส่วน
อ่าเยี่ยมมากนะคะกลับเศษเป็นส่วนถูกไหมตัวหลังนะคะตัวหารแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณอ่าเราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสามสิบสองนะคะสามสิบสองตัวนี้นะคะมันกลับมาจากเศษหนึ่งส่วนสามสิบสองถูกไหมลูกพอกลับกันมันก็จะได้เป็นสามสิบสองส่วนหนึ่งนะคะตัวส่วนหนึ่งเนี่ยครูไม่เขียนอันนี้ไม่เขียนก็ได้นะคะทีนี้เศษหนึ่งส่วนสี่คูณสามสิบสองมีอะไรตัดได้ไหม
ตัดได้ครูไม่สี่
อ่าตัดแม่สี่ได้สี่หนึ่งสี่สี่อะไรได้สามสิบสอง
ได้ สี่
สี่แปด
สี่แปด
ห้าสี่แปดเยี่ยมมากข้างบนก็เหลือ หนึ่งคูณแปดข้างล่างก็เป็นหนึ่งก็ตอบได้เลยนะคะก็เป็น คำตอบคือแปดจบสิบข้อนี้เห็นไหม ได้ไหม ได้ไหม อันนี้เดี๋ยว
อีกสักข้อได้ไหมครูเผื่อผมยังไม่ได้
อ๋อ โอ้ได้อยู่แล้วค่ะแล้วมีได้ หลายข้อเลยไม่ต้องกลัวมีหลายข้อเดี๋ยวให้คิดเดี๋ยวแชร์ไว้บอร์ดแป๊บนึง
โอ้ว้าว
เออเดี๋ยวให้คิดด้วยตัวเองอ่ามาเดี๋ยวกูเขียนโจทย์ให้ ดูนะหาจุดก่อน เอา เอาการหารอย่างเดียวบ้างเนาะ ลอง
ครูเอายากๆเลยครู
อ๋อไม่ต้องยากเกินเอาง่ายๆก่อนอ่าเก้า
ยากจัด
จุด ห้า หนึ่งเก้าจุดห้าหนึ่งนะ หาร
ทำไมบอร์ดผมเป็นเป็นสีดำอะ
สามมันไม่ขึ้นทีไหมอะของหนู นี่มีใครเห็นจุดหรือยัง
เห็นแล้วครับ
อ่ามีคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ามีคนเห็นแล้วโอเคเบน
แป๊บนึงนะครูผมออกแชทเข้าใหม่แป๊บนึง
ได้ได้ลูกได้ครูจะรอนะคะไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนระหว่างเพื่อนที่ออกแล้วก็ค่อยเข้าใหม่อ่ะเพื่อนเขาไม่เห็นไว้บอร์ดอ่ะเราคิดไปพลางๆก่อน เก้าจุดห้าหนึ่งหารนะคะหารหาร ด้วยสามอ่ะครูให้เวลาสองนาทีระหว่างนี้เดี๋ยวครูขอปิดไมค์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเธอ
แล้ว
จะพูดจะพูดกันอ่ะให้เพื่อนคิดก่อนนะคะรอเพื่อนคิดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งสองนาทีนะสองนาทีพอ สองนาที ใครใครเขียนเท่ากับให้ครูหล่ะ รีบจริงๆเลยเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บตาเพื่อนเขาเพิ่งออกไปแล้วก็เข้าใหม่เดี๋ยวแป๊บเดียวรอเพื่อนแป๊บเดียว รู้แหละว่าไม่ยากข้อนี้อ่ะรู้เจตองหยุดเลยหยุดเลย ตองหยุดไปเลย คนที่ได้แล้วรอเพื่อนแป๊บนะลูก คุณพงศพัฒน์ก็หยุดไปเลย ไม่ต้องเขียน โอเคครูว่าได้แล้วเลยนะ เปิดไหมแบบก่อนเมฆมายังเนี่ย อ่าเมฆอยู่ไหมเมฆอ่าเมฆมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
เก้าจุดห้าหนึ่งหารด้วยสามได้คำตอบหรือยัง ได้แล้วทุกคนนะ ถ้าเงียบแปลว่าได้แล้วทุกคนนะงั้นครูสุ่มแล้วนะครูจะสุ่ม คนที่ชื่อ ถามใครดี มีคนที่ไม่ไม่นั่น เพนพิชยา เพนพิชยา ตอบอะไรกันลูก ได้ยังอ่ะหนูได้ยัง เพนพิชยา เอเชียไหมนี่ชื่อใช่ไหม ใครบอกครู
มัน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 
มันมันใช่ไหมเออ ไหนอะเอเชียตอบเลย คิดได้ยัง เอาหาย ไม่ตอบอ่ะ มันตามคนอื่นดีกว่าตามฟุตดีกว่า ฟุต ตอบอะไรข้อนี้ เงียบ ถ้าว่าครูถามเนี่ยไม่ได้คำตอบทีก็บอกว่าไม่ได้ทีนะไม่ใช่เงียบเพราะว่าถ้าเธอไม่ได้เนี่ยครูเสียเวลาครูจะถามเพื่อนต่อ ได้หรือยัง
อยากตอบอยากตอบ
เนี่ยไอ้คนที่อยากตอบเนี่ยก็ตอบอยู่ทุกวันไอ้คนที่
ผมก็อยากตอบครู
ไอ้คนที่ไม่ค่อยได้ตอบเนี่ยเรียกไปก็ไม่ตอบเออดี
ครับ
ขอตอบครับขอตอบ ดีเยี่ยมเลยเพื่อนดีเยี่ยมเลย
เดี๋ยวค่อยตอบ เออให้คนอื่นก่อน
พอ
ให้คนอื่นก่อน
มีคนตอบให้แล้วครู
เอาวินดีกว่าวินวิน วินวินของครูตอบเท่าไหร่ลูก
หนึ่งเว้นของ
ฮัลโหลวิน ไม่เอาแล้วไม่เรียกแล้วเอาใครอยากตอบตอบ
สามจุดหนึ่งเจ็ดครับ
สามจุดหนึ่งเจ็ด
สามจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
โอ
ครับ
หนึ่งเจ็ด้ค่ะ
เก่งมากเยี่ยมมากสามจุดหนึ่งเจ็ดคือคำตอบไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนเลยหยุดฉันลบไปหมดเลยของหมูเติม ลบลบลบอ่ะสามจุดหนึ่งเจ็ดถูกต้องเก่งมาก ทีนี้เอาบางคนก่อนบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ นะคะบางคนอาจจะไม่ได้เอาไปบอกครูหายไปไหนเนี่ย
เบนแชร์เบนแชร์
ไว้รอทูดำอีกแล้วอะ
ไม่ใช่ไปบอกมันหายไม่รู้ไปไหนอ่ะทีนี้ถ้าเราคิดนะคะ เอาง่ายๆเลยบางคนยังไม่ได้นะครูขออธิบายเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้เป็นการหารเราตั้งหารถูกไหมเหมือนปกติเลยก็คือเหมือนเราหารจำนวน เต็มนั่นแหละเนี่ยหารปกติเลยจุดก็ใส่ไปไม่ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหม ก็ตั้งหารปกติเลยเนี่ยเอาสามไปหารเลยสามหารเก้าก็ได้ สามอ่ะได้เก้าอ่ะใส่ศูนย์อ่ะดึงมาใส่จุดก่อนใส่จุดเลยอ่ะคุณใส่จุดดึงห้ามา สามหารห้าก็ได้อะไรสามหนึ่งอ่ะสาม ลบกันเหลือสองดึงหนึ่งมาสามอะไรได้ยี่สิบเอ็ดสาม เจ็ดยี่สิบเอ็ดอ้าวจบเสร็จเห็นไหม ลบคูบ ศูนย์จบเลยคำตอบเลยเป็นเท่าไหร่สามจุด หนึ่งเจ็ดคือคำตอบเนี่ยได้ไหม การหาร ได้ไหม เงียบนี่แปลว่าได้นะงั้นครูไปต่อนะ เดี๋ยวครูให้การหารอีกสัก
ครับได้ครับ
โอเคครับให้การหารอีก
เอาคุณต่อครับ
เอาหารก่อนเอาหารก่อน มีบางคนยังตอบไม่ได้เลย
ได้ครับ
เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งห้า หารด้วยห้าเอา ให้เวลาสองไม่ต้องถึงสองเรานาทีเดียวพอ
หนึ่งวิพอ
มีบาง มาหนึ่งวิพอเอาเสร็จหนึ่งวิตอบกันนั้นจบเอาไม่ใช่พูดเราเล่นเราเล่นเล่นให้เพื่อนคิดก่อนให้เพื่อนคิดก่อน เพื่อนคิดก่อน
แต่ผมไม่เล่นครู
ผมไม่เล่น
ได้แล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งไปตอง รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูซุ่มแล้วนะเดี๋ยวใครไม่ตอบเนี่ยกูจำชื่อไว้แล้วนะใครไม่ตอบอะใครนี่เดี๋ยวกูถามแล้วไม่ค่อยตอบกัน เออไม่ค่อยตอบเวลาเรียก ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ได้กันก็บอกว่ายังไม่ได้ครับยังไม่ได้ค่ะยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จครับบอกนี้ ไม่ใช่ปลือครูไม่ได้ว่าอะไรคือได้นี่ ครูจะได้เปลี่ยนคนที่ถามเนี่ยจะได้รู้ว่าคนนี้ได้ไหมคนนี้ได้ไม่ได้อะไรแบบนี้
ได้แล้วครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตรวจการบ้านไปนะครูบอกเลยเอาหนังสือกลับไปอัน ไปแก้ด้วยนะบางคนนั้น ที่ทำมา ผิดเยอะมากบางคนครู ดูแล้วเนี่ยเปิดเทอมมาต้องทบทวนกัน ยกใหญ่เลย
แต่ว่า
อ่ะพอเสร็จได้ยัง
ผมไม่ใช่ทำหน้าแรกนะครูครูอย่าพับกลับมานะหน้าแรก
ไม่เป็นไร หน้าแรกกันไม่เป็นไรของบางคนถ้าทำมาครูก็มีเวลาว่างครูก็ตรวจให้ถ้าไม่ทำมาครูก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ว่า
เพราะครูก็ไม่ได้สั่งไปก็ครูไม่ได้ว่าอะไร เอาหนึ่งจุดหนึ่งถึงเออหนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดสี่นั่นแหละเดี๋ยวที่เหลือค่อยส่งเปิดเทอมไม่ใช่คือ
ครูทำไมมันง่ายจังอะครู
อืม
มันมันง่ายครู
อ๋อมันง่ายอันนี้เป็นการทบทวนไงเออมันเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะเริ่ม
ต้องคิดว่ามันยากกว่า
จริงๆอ่ะโอเคพอแล้วครู
ครูแค่วิเดียวผมก็คิดออกแล้วครู
อ่าครูซุมแล้วนะ
หนึ่งจุดสี่ศูนย์สาม
ขอถามต้นหอม
เนติพจน์
ต้นหอมต้นหอมในดิพจน์ <laughs> ต้นหอม อ่ะตอบสิลูกแล้วอะไร หนูเสร็จได้ยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
ครูว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะเพราะว่าครูก็ชวนคุยไป ใช้ใช้เวลานะต้นหอมเสร็จหรือยังลูก เห็นไหม
ยังไม่ได้ค่ะ
เออยังไม่ได้ก็บอกเลยอย่าเว้นจังหวะให้ครูนานเลย ทำไมยังไม่ได้หาหัวมะ ตามแมนยูดีกว่าแมนยูได้อะไรลูก
กราบ
แมนยู
หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เก้า มันตรงหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์เก้ามา
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม
อืม ไม่ใช่สี่เหรอ
เอาไหม ดูไหมดูไหมหนึ่งจุดเลย
ไม่ใช่และไม่ใช่และไม่ใช่และ
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาไหมตอบไหม ใครบอกว่าไม่ใช่เล็กเมื่อกี้
เนติพจน์
อ่าเนติพุทธตอบที่กันนั้นเนติพุทธเนติพุทธได้อะไรลูก
หนึ่งจุดสี่ศูนย์สามครับ
เยี่ยมมากหนึ่งจุดสี่ศูนย์สามคนที่ไม่ได้ทีก็ไม่เป็นไรคนที่ผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ
เฮมเฮม
คิดต่อไปคิดใหม่ข้อใหม่ข้อหน้าเอาใหม่ข้อหน้าเอาใหม่ข้อนี้ครูต้องตั้งหารให้ดูอีกไหม
เห็นไหมครูผมบอกแล้วบอกนานแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้อง
เด้อ
ไม่ต้องไม่ต้อง
บอกเป็นภาษาด้วย
ไม่ต้องแล้วเนาะอ่ะไปต่อไป เอาอีกสักนิดนึงเอาอีกสักนิดนึง ขอหารอีกสักข้อนะเพราะว่าเพื่อนบางคนยังไม่แม่นเลย ศ
เล่นเกูม
นย์เดี๋ยวก็เล่นแต่ไปตองสอนอยู่เนี่ย
บอกนาน
ศูนย์ จุดหกศูนย์จุดหกนะ หารด้วย สิบสองอ่ะศูนย์จุดหกหารด้วยสิบสอง อ่ะเร็วๆอย่าช้านะอย่าคิดช้าปหกแล้วนะ ศูนย์จุดหกหารด้วยสิบสองเดี๋ยวครูหาคนก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
หาคนถาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ได้แล้ว
รีบได้เลย
ได้แล้ว ได้แล้ว
ครับแป๊บหนึ่งครับลูกขา ถามคนนี้ไม่ต้องถูกต้องเลยไม่เห็นหน้าตาตา
อันนี้ผมไม่รู้ว่าคิดไงอะ
อืม ผมไม่รู้ว่าคิดยังไงหรอทำไมอะทำไมไม่รู้อะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวไปต้องใจเย็นๆลูกจ๋า
อยากตอบอยากตอบ
ทำไมอะ อ่าไม่ทำไมไม่ไม่รู้ว่าว่าคิดยังไง
อยากตอบ
มันไอ้นี้มันสลับกันนะ
อะไรจะรับมาลูก
ไอตอนหารมันต้องตั้งศูนย์จุดหกก่อนใช่ไหม
อ้าวถูกต้องมันก็ต้องตั้งตัวหน้าก่อนเลยตัวหน้าคือตัวตั้งตัวหลังคือตัวหารไง
โอเคครับโอเคครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอเพื่อน
ไม่เค้กไม่เค้กเครื่องคิดเลขไม่เค้กเครื่องคิดเลขครับผม
ใคร
ใช้กระดาษใช้กระดาษใช้กระดาษผมไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขทีผมไม่มี
นี่เนี่ยเออครูกูกล่าวไว้ใจเธอนะบางคนเนี่ยกล้องก็ไม่เปิดเนี่ยครูกล่าวไว้ใจว่าเออมันคงไม่จิ้มเครื่องคิดเลขหรอก คุณเนติภพก็พูดมาเนี่ยโซเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรชี้ทางให้เพื่อนนี่ เดี๋ยวเพื่อนก็จิ้มจริงเลยแต่เดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมแม่ก็ถ่ายให้ดูหนูว่าเขาคิดจริงเห็นไหมเออ
ผม ใช้กระดาษแผ่นเดียว
ใช่เก่งมากแต่คนที่ไม่ค่อยเปิดกล้องเนี่ยน่ากลัวกว่าอีกเพราะไอ้คนที่เปิดกล้องอะเห็นอยู่เนี่ยมันนั่งเขียนนั่น ใช่ไหมตัญญา ตัญญายิ้มถามตัญญาเนี่ย ไม่เห็นหน้ากันบ้างมันไม่ใช่คือ บางคนเนี่ยกล้องก็ไม่เปิดไม่รู้นั่งเรียนอยู่ไหมไหมเชื่อได้ที่ไหนเนี่ย
เล่นเกม
เดี๋ยวค่อยเล่นตาไปตอง ให้เพื่อนอ่านข้อนี้เสร็จก่อนอ่ะอ่านเสร็จแล้วนะครูถามแล้วนะ ครูถามแล้วนะ ครูถาม
ทำเลยทำเลย
มาร์คนววิทย์ อ่ะมาร์คนววิทย์นะไม่ใช่มาร์คนู้นนะ
ฉี่
ลูกเสร็จยัง มาร์คเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่ะมาร์คลองตอบมาสิได้เท่าไหร่ลูก
ศูนย์จุดสองครับ
ศูนย์จุดสองเหรอ อ่ะมีใครได้ต่างจากมาร์คบ้าง
ผมครับ
อ่ะผม
ศูนย์ห้า ผมครับ
อ่ามี
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ศูนย์จุด
จุดศูนย์จุดศูนย์ห้า
ห้า
อ่าคำตอบข้อนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก ศ
ศูนย์จุดูศูนย์ห้า
นย์ อ่าศูนย์จุดศูนย์ห้า ทีนี้เดี๋ยวครูขอตั้งงานให้เพื่อนดูหน่อยนะข้อนี้เพราะว่ามีเพื่อนบางคนไม่ได้นะ อ่ะมาดูข้อนี้กันกันนะ ข้อนี้เนี่ยถ้าเราตั้งหารตัวตั้งของเราคือ ศูนย์จุดหก ถูกไหมลูกหาย ศูนย์จุดหก คือตัวหาอ่าตัวตั้ง สิบสอง คือตัวหารอ่าเราก็ตั้งเหมือนเดิมเลยอ่ะครูตั้งเหมือนเดิม ศูนย์จุดหก ครูเขียนปกติก่อนเลยนะหารแบบปกติเลย ทีนี้อ่าจบ สิบสองหารศูนย์มันไม่ได้นะหนูก็ใส่ศูนย์เลยใส่ศูนย์อ่าใส่จุดใส่จุด สิบสองหารหกได้ไหมอ่าไม่ได้ถูกไหมหารไม่ได้ก็ใส่ศูนย์อ่าใส่ศูนย์จบทีนี้ทำยังไงล่ะ อันดับต่อไปเราก็ต้องเพิ่มศู
เพิ่มศูนย์
นย์อ่าเพิ่มศูนย์ สิบสองหารหกสิบก็ได้ห้า
โอ้รู้แล้วคิดแบบนี้นี่เอง
คำตอบเลยเป็นศูนย์จุดศูนย์ห้าสิบสองห้าหกสิบเห็นไหมลบกันเหลือศูนย์จบเสร็จ ได้ไหม อะไรถ้าหารต่อไม่ได้ถูกไหมลูกหนูก็ต้องอะไรคะเพิ่มศูนย์เหมือนการหารตัวเลขปกติเลยโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคนะเดี๋ยวให้อีกสักข้อดีกว่า ยังไม่แม่นยังไม่ค่อยแม่นอ่ะข้อนี้ง่ายๆเลยกูว่าเห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลย ศูนย์ จุด จุดใหญ่ๆหน่อย สามหารเฮ้ย หารด้วย สอง เห็นปุ๊บตอบปั๊บเลยใช่ไหม
ได้แล้ว
ไม่เอา เดี๋ยวกูจุ่ม
เช่นกัน
เดี๋ยวกูจุ่มก่อนให้กูจุ่มก่อนอย่าเพิ่งตอบให้กูจุ่มก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคเก่งมากกูได้แล้ว
มันง่ายมากเลยข้อนี้
มันง่ายมากเลยใช่ไหมเออบางคนเนี่ยข้อนี้เห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะคะข้อนี้เห็นปุ๊บตอบปั๊บเลยอ่าเดี๋ยว
ครูมันปอกกล้วยมากเลยครู
ปอกกล้วยเหรอปอกกล้วยเออปอกกล้วย เอาถามใครดี
ไปตังถามไปตัง
เดี๋ยววัตถุเดี๋ยววัตถุวัตถุวัตถุ
ถามผม
ถามวัตถุบ้างดีกว่า
เบนเบนเบนถามเบนถามเบน
ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเลยถามวัตถุถามวัตถุ
ถามเบน
พงศพัฒน์ตัวอยากเขียนคุยถามเพื่อน วัตถุตอบอะไรลูก ไหนวัตถุอ่ะ มาดูอยู่ไหม
ไม่อยู่ถามเบนเลยถามเบน
<laughs> เธอก็โยนให้ครูถามเบนตลอดนี่นะ เบนน่ะครูได้ยินเสียงอยู่ทุกวันครูก็อยากได้ยินเสียงคนที่ไม่ค่อยพูดบ้างเลย ไปตองหยุด X N X นี่คือใคร X N X คือใคร
โ
ฮะ
ไม่รู้
เอา
อะไรนะ
X N X กันคือใครที่ตั้งชื่อ X N X กัน
ฮะอะไรนะ
ชื่ออย่างฮาเลย
X N X เนี่ยคนนี้คือใคร
คอยเห็นละวันนั้นภาษาได้เลยที่ทั่วกันทั้งห้อง
คน คนนี้คือ คนนี้คือใคร
ไม่รู้
อ่าไม่รู้แล้วเจ้าตัว
ผมไม่รู้
เจ้าตัวก็ไม่ตอบ ฉันว่าต้องเป็นห้องหนึ่ง แต่ว่าเอาตา ฉันมั่นใจว่าเป็นห้องหนึ่งชัวชัวใช่หรือไม่
โอ้
ใช่ไม่ใช่
แล้วมันคือแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะครูชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ X N X <laughs> อ่ะกูไม่ถามแล้ว
แล้วมันคืออะไร
เออเสียเวลา ถามใครดี ใครอยากตอบบ้างข้อนี้
อยากตอบ
ไม่หมดเวลาหล่ะนี่นี่ใครทำ
ผมก็อยากตอบครูอยากตอบอยากตอบ
นี่ใครทำอะไรใครทำอะไร ใครทำอะไรเดี๋ยวฉันทุบหลังฉันทุบหลังไปเลย
แล้วไอ้ดำดำดำมันเคยทำ
เขาเขียน
อยากตอบ
เออ อย่าทำอย่าทำอ่ะถามห้องสามมาเบื่อตายถามไม่ค่อยตอบนี้ พูดอยู่ไม่ได้กี่คนนี่สองคน
ถามห้องสองก็ได้ครู
ที่พูดมากๆเลย
ศูนย์จุดหนึ่งห้า
เกิดใครได้ไม่ต้องไปตองบ้างใครได้ไม่ต้องไปตองบ้าง
ผมได้เท่า
มันได้เท่าเป๊ะเลย
ได้ตอบเป๊ะเลย มีใครไม่ได้บ้างอ่ามีแตนตี้แตนตี้ยกมือแตนตี้ยกมือทำไม
ได้เท่าไปต่อ
เอาได้เต้าลูกไปตองครูถามเอ้ยแตนตี้ครูถามคนที่ได้ไม่เต้า เออ
เออเออ
น่าเอ็นดูจริง บัว บัวได้เต้าไปตองไหม เอาได้เท่าได้เท่าอย่าขี้โกงครูนะ
ได้เท่าประมาณห้า
โอเคข้อนี้ตอบศูนย์
ผมไม่เคยโกง
จุดหนึ่งห้าปังปอน เดี๋ยวปังปอนเนี่ย
เย็นเย็น
ดูจัดการเอาเหรอ ได้คำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะข้อนี้เยี่ยมมากเก่งมากนะคะสำหรับคนที่ตอบถูกอ่ะโอเคอ่ะ หมดเวลาแล้ว